สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำกระโปรงกันดีกว่าค่ะ สีม่วงกับสีส้มนะคะ แล้วก็มีกรรไกร มีเข็มค่ะ ใช้เบอร์ 4 นะคะ ไหมเป็นไหมพรม ขึ้นต้นโซ่ 38 นะคะ แล้วทำพันหนึ่งครั้ง ลงไปในทุกช่องโซ่ค่ะ นะคะ หลังจากที่เราทำโซ่ 2 เป็นหลักแรกแล้วนะคะ พันหนึ่งครั้ง จนครบ 38 หลักค่ะ ลอดห่วงให้ติดกันนะคะ ตามด้วยโซ่ 2 ค่ะ แล้วก็ทำพันหนึ่งครั้งไปอีก 1 รอบค่ะ ทุกช่องเลยนะคะ พันหนึ่งครั้งทุกช่อง แถวที่ 2 กำลังจะจบนะคะ ลอดห่วงค่ะ แล้วก็โซ่ 2 นะคะ แถวที่ 3 4 5 เราจะขยายกระโปรงน้องออกไปนะคะ โดยการทำพันหนึ่งครั้งเนี่ยแหละค่ะ 4 ครั้ง และต่อด้วย V ในช่องที่ 5 นะคะ อุ้ย ไหมแตก 3 4 ช่องที่ 5 ทำ V V คือพันหนึ่งครั้ง 2 ครั้งลงในช่องเดียวกันนะคะ นี้เพื่อเป็นการขยายให้กระโปรงบานออกนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆอีก 5 แถวนะคะ 1 2 3 4 และ V ค่ะ ค่ะ 1 อันนี้เรามาแถวที่ 1 2 3 4 5 แล้วนะคะ ที่ขยายตัวกระโปรงออกมานะคะ ยังคงเป็นพันหนึ่งครั้ง 4 ครั้งค่ะ 1 2 3 และ 4 ต่อด้วย V เหมือนเดิมนะคะ ก็คือพันหนึ่งครั้ง 2 ครั้งลงไปในช่องเดียวกันค่ะ 4 1 2 เสร็จ5แถวแล้วนะคะ เสร็จ5แถวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตรงนี้ นะคะ ขึ้นไป เป็นชุดราตรีของน้องค่ะ ก็ จะทำตรง ถักตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เป็นชุดราตรีขึ้นไปโดยมาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ว่าเราจะต้องถักขึ้นไปในช่วงนี้ และในช่วงที่เป็นช่วงรอบแขนเนี่ยค่ะ ก็จะควักธรรมดา เพื่อที่จะให้มันลอดไปแล้วก็ไปตรงนี้ ไปด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็เป็นขึ้น1,001ครั้งขึ้นไปนะคะ มาร์กจุดให้พอดีกับด้านหลังของน้องค่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงแขนก็เหมือนกันประมาณช่วงแขนนี่วงแขนนี่ประมาณ6หลักค่ะ เป็นควักธรรมดา อันนี้เป็น1,001ครั้งขึ้นไปนะคะ ถัก1,001ครั้งขึ้นไป เดี๋ยวมาเริ่มกันค่ะ เราทำประมาณ3แถวนะคะ ช่วงวงแขนนะคะ วงแขนเราก็ จะลดลงมา ควักธรรมดาค่ะ นี่เป็นตัวที แล้วก็พันหนึ่งครั้งนะคะ นี่เป็นด้านหน้าแล้ว พันหนึ่งครั้ง หลักสุดท้ายนี่เราทำเป็นทีนะคะ ควักธรรมดาแล้วปลดหมดเลยค่ะ แล้วก็ทำ ควักธรรมดา ควักธรรมดา ตรงวงแขนของน้องนะคะ กลางไหมเนาะ เดี๋ยวมาแถวที่3แล้วก็มาทำสายคาด ไหล่กันด้วยนะคะ สายคาดไหล่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 12 เราใส่ประมาณอันที่4นะคะ ประมาณอันที่4 1 2 1 2 3 4 ถักโซ่ขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 ลองดูซิว่าจะได้ไหม โซ่12ทำสายนะคะ พลิกกลับมาทำพันหนึ่งครั้ง ทำควักธรรมดา สายเอี้ยมเสร็จแล้วนะคะ ลองสวมดูค่ะว่าสวยหรือพอดีหรือเปล่า ชุดกระโปรงของน้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตกแต่งชายกระโปรงด้วยสีส้มค่ะ สีเดียวกับหมวก ที่เป็นดอกไม้นะคะ และติดดอกไม้นิดนึงที่หน้าอกสวยเลยค่ะ